สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Adventure 12 ช่องที่พาทุกคนไปสำรวจโลกของยนตรกรรมอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ล่าสุดเทคโนโลยีล้ำสมัยหรือรีวิวที่เจาะลึกทุกรายละเอียด หากคุณคือคนรักรถยนต์ที่นี่คือพื้นที่ของคุณครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Kia Sportage ปี 2026 รถ SUV รุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและความครบครันของสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล Kia Sportage ปี 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ปรับใหม่ทั้งหมด เน้นความโฉบเฉี่ยวแบบสปอร์ตแต่ยังคงความแข็งแกร่งในแบบ SUV เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ดูล้ำสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ที่เชื่อมต่อกับกระจังหน้าในดีไซน์ signature Tiger Nose ที่เป็นเอกลักษณ์ของค่าย Kia ล้ออัลลอยขนาดตั้งแต่ 17-19 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยช่วยเสริมความดุดันให้ตัวรถมากยิ่งขึ้น รวมถึงรายละเอียดเล็กๆ อย่างกันชนหน้าและหลังที่เน้นความปราดเปรียวมากขึ้น การออกแบบด้านข้างยังคงเส้นสายที่เรียบหรูแต่ดูแข็งแรงพร้อมหลังคาทูโทนที่สามารถเลือกได้ตามรุ่นที่จำหน่าย ภายในห้องโดยสารของ Kia Sportage 2026 ได้รับการยกระดับให้มีความหรูหราและใช้งานง่ายยิ่งขึ้น แผงแดชบอร์ดถูกออกแบบใหม่ให้มีความโค้งมนเชื่อมต่อกับหน้าจอแสดงผลคู่ขนาด 12.3 นิ้ว ซึ่งแสดงผลทั้งมาตรวัดความเร็วและระบบความบันเทิงกลาง รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก Harman Kardon เพิ่มประสบการณ์ความบันเทิงขณะขับขี่ วัสดุภายในเป็นแบบ soft touch และมีการเลือกใช้วัสดุพรีเมียมในห่อลายจุดเช่นหนังแท้และแผงตกแต่งลายไม้หรือเมทัลลิกเบาๆเพิ่มความหรูหราในห้องโดยสาร ที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลังสามารถปรับเอนได้ พร้อมระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะในบางรุ่น อีกทั้งยังมีพัดลมแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกโซนซ้ายขวา พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง และสามารถพับเบาะหลังแบบ 60:40 เพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ตามต้องการ ทำให้ Kia Sportage 2026 เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยวระยะไกล ในด้านขุมพลัง Kia Sportage 2026 มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลายตอบโจทย์ผู้ใช้งานหลายกลุ่ม เริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรแบบธรรมดาที่ให้กำลังประมาณ 187 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด หรือจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบขนาด 1.6 ลิตรที่ให้กำลังรวมประมาณ 226 แรงม้า มีมอเตอร์ไฟฟ้าเสริมแรง และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดทำงานร่วมกันอย่างลื่นไหล ประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รุ่น Plug-in Hybrid PHEV ก็มีให้เลือกโดยใช้เครื่องยนต์เดียวกับรุ่นไฮบริดแต่เพิ่มขนาดแบตเตอรี่ให้สามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ช่วยประหยัดค่าน้ำมันและยังสามารถใช้งานในเมืองได้โดยไม่ปล่อยไอเสียเลย ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ในบางรุ่นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย เช่น Snow Mud และ Sand ทำให้ขับขี่ได้ในทุกสภาพถนน ในส่วนของระบบความปลอดภัย Kia Sportage ปี 2026 ก็จัดเต็มไม่แพ้ใครมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะจากระบบ Kia DriveWise ที่รวมเอาระบบช่วยเบรกอัตโนมัติขณะฉุกเฉิน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go รวมถึงระบบช่วยจอดอัจฉริยะรอบทิศทางพร้อมกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาทำให้การจอดในพื้นที่แคบหรือการขับผ่านทางแคบเป็นเรื่องง่าย อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือระบบรีโมท Smart Parking Assist ที่ผู้ขับสามารถสั่งให้รถจอดเข้าหรือออกจากที่จอดได้จากรีโมทโดยไม่ต้องนั่งอยู่ในรถ ซึ่งเหมาะมากสำหรับการจอดในพื้นที่จำกัด Kia Sportage ปี 2026 ยังมีระบบแจ้งเตือนผู้โดยสารตอนหลังเมื่อมีคนหรือสิ่งของตกค้างอยู่ รวมถึงระบบเตือนเมื่อตรวจพบอาการเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ซึ่งช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุ ทางด้านการเชื่อมต่อและความสะดวกสบาย Kia Sportage 2026 มาพร้อมระบบ Kia Connect ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อควบคุมรถจากระยะไกล เช่นการล็อกหรือปลดล็อกรถสตาร์ทรถเปิดแอร์หรือเช็คสถานะต่างๆของตัวรถผ่านแอปพลิเคชันระบบนำทางแบบเรียลไทม์สามารถอัปเดตข้อมูลการจราจรและเส้นทางได้ทันที นอกจากนี้ยังมีพอร์ต USB-C ทั้งด้านหน้าและหลังสำหรับชาร์จอุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็ว ด้านราคาจำหน่าย Kia Sportage 2026 จะแตกต่างกันไปตามรุ่นย่อยและระบบขับเคลื่อน โดยรุ่นพื้นฐานจะมีราคาย่อมเยาแต่ก็ยังคงฟีเจอร์พื้นฐานครบ ส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมเทคโนโลยีไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid จะมีราคาสูงขึ้นแต่ก็มาพร้อมความคุ้มค่าทั้งในเรื่องความปลอดภัย สมรรถนะและประหยัดพลังงาน Kia ยังมีการรับประกันคุณภาพตัวรถยาวนานถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร พร้อมการรับประกันระบบไฟฟ้าในรุ่นไฮบริดและ PHEV นานถึง 8 ปี จากภาพรวมทั้งหมด Kia Sportage ปี 2026 คือรถ SUV ที่ผสมผสานความสปอร์ต ความหรูหรา และเทคโนโลยีอัจฉริยะไว้ได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่ทันสมัย สมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน และฟีเจอร์ความปลอดภัยที่จัดเต็ม ทำให้มันเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่มองหารถครอบครัวที่ครบเครื่องในทุกด้าน ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถใหม่ รีวิวรถยนต์และเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Adventure 12 ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ